ชายคนนี้นะครับป่วยหนักมากเป็นโรคปวดประสาทสมองที่รักษายังไงก็ไม่หายครับ แต่ว่าจู่ๆเนี่ยแปลกมากที่มีวิญญาณของลูกสาวจากชาติที่แล้วนะครับ มาช่วยเขาไว้ได้ครับ ชายคนนี้มีชื่อว่าอาจินบุญยเกตนะครับเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคปวดประสาทสมองที่แพทย์คนไหนก็รักษาไม่หาย จนกระทั่งคืนหนึ่งครับที่เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมายืนอยู่ข้างเตียง เด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับ ยิ้มอย่างสงบแล้วก็พูดว่าพ่อหนูมาช่วยพ่อแล้ว แค่เพียงเธอเอามือกุมศีรษะของเขานะครับอาการปวดศีรษะของเขาก็ทุเลาลง แล้วรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ใช่ความฝันเลยครับ เธอยังบอกอีกนะครับว่าเธอชื่อพิมวดีโหสกุล ซึ่งป่วยเป็นโรคไข้เลือดตาย และชาติที่แล้วนะครับ เธอก็เป็นลูกสาวของหมอคนนี้ครับ และเธอก็จำเหตุการณ์ในอดีตชาติได้ด้วยครับ โดยเธอบอกว่าชาติที่แล้วหมอคนนี้ที่ทรมานอยู่กับโรคปวดประสาทแบบนี้นะครับ เกิดจากกรรมเก่าที่เคยเป็นคนคุมนักโทษ แล้วก็ทรมานนักโทษด้วยการบีบขมับนักโทษที่ไม่มีความผิดครับ แล้วพิมวดีนะครับก็ได้ช่วยนายแพทย์คนนี้นะฮะให้หายจากกรรมเก่าในที่สุด แถมเธอยังปรากฏตัวทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับ จนนายแพทย์อาจินเนี่ยรู้สึกว่ามีลูกสาวหรือว่าใครบางคนที่คอยรักษา หรือกำลังดูแลเขาอยู่ครับ และหลังจากที่หายดีแล้วนะครับนายแพทย์เนี่ยก็ได้ไปสืบหาข้อมูลของผู้หญิงที่ชื่อว่าพิมวดีโหสกุล จนพบว่าคนคนนี้เนี่ยมีอยู่จริง ๆ ครับ และครอบครัวของเธอนั้นก็ยืนยันว่าข้อมูลที่นายแพทย์ให้มาเนี่ยถูกต้อง ทั้งยังระบุตัวตนของพิมวดีโหสกุลได้อย่างจริง ๆ ถูกต้องเลยครับ และพ่อกับแม่ของพิมวดีนะครับยังได้สร้างพับพลาพิมวดี สถานที่ซึ่งเป็นอนุสรณ์ที่ระลึกถึงลูกสาวที่ล่วงลับไปแล้วตอนอายุ เก้า ขวบ ที่วัดมงกุฎกษัตริย์ด้วยครับ นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการระลึกชาติครับ แล้วคุณที่ฟังอยู่อะครับ เชื่อว่าระลึกชาติเนี่ยมีจริงไหมครับ